เพื่อนๆรู้สึกเหนื่อยง่ายเหมือนเพลินหรือเปล่าคะช่วงนี้นะอากาศร้อนนะเพลินรู้สึกว่าตื่นมาไม่นานก็เพลียแล้วอะพอประชุมก็รู้สึกง่วงตอนแรกก็เอ๊ะหรือว่าเรานอนน้อยเกินไปแต่พอมาเจอข้อมูลนี้นะ หรือว่าเราขาดน้ำสมองของเรานะคะมีน้ำถึง 75% แค่เราขาดน้ำไป 1-2% ของน้ำหนักตัวนะคะการส่งสัญญาณก็เพี้ยนไปแล้วล่ะค่ะความจำแย่หลุดโฟกัสง่ายหงุดหงิดง่ายและบางทียังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเหนื่อยแล้วเลยเอา5วิธีง่ายๆที่ช่วยให้ร่างกายและสมองสดใสขึ้นในหน้าโคตรร้อนนี้มาฝากค่ะข้อแรกนะคะดื่มน้ำเปล่าทันทีเลยหลังตื่นนอนข้อ2นะคะพกขวดน้ำติดตัวให้หยิบง่ายดื่มได้บ่อยๆค่ะข้อ3นะคะตั้งแจ้งเตือนเลยนะให้ดื่มน้ำทุก2ชั่วโมงข้อ4นะคะอย่ารอให้กระหายเพราะตอนนั้นก็เท่ากับว่าเราขาดน้ำไปแล้วค่ะข้อ5นะคะเลือกทานผักผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆอย่างเช่นแตงโมแตงกวาแตงแคนตาลูปส้มน้ำมะพร้าวหรือมะเขือเทศอร่อยแล้วก็สดชื่นด้วยค่ะการดื่มน้ำนะคะเป็นการลงทุนที่โคตรจะถูกไม่ต้องซื้อวิตามินแพงๆไม่ต้องกินกาแฟทุกวันแค่ดื่มน้ำให้เพียงพอสมองก็กลับมาสดใสเหมือนเปิดโหมดใหม่แล้วล่ะค่ะ